สวัสดีค่ะ ราศีกุมภ์นะคะ เริ่มต้นจากงาน งานนะคะ ดูเหมือนเบื่อหน่ายหมดไฟ เพราะว่ามันน่าจะใส่ความพยายามนะคะ เบิร์นเอาอะ ทำมาตลอดแต่ว่าผลลัพธ์ที่ได้มาเนี่ยคือมันเหนื่อยนะคะ แต่ว่ามีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จถ้าสมมติเรามี partner ดีนะคะ มีคู่ค้าดี มีผู้ใหญ่อุปถัมภ์มีคนอุปถัมภ์ มันมีโอกาสสูงว่าโปรเจกต์ใดโปรเจกต์หนึ่งที่คุณเฝ้ารอและพยายามมาตลอดอะไรเนี่ยนะคะ มันจะจบลงแล้ว จบลงในที่นี้ก็คืออ่ะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ได้รับในเรื่องของความสำเร็จนะคะ หรือการก้าวหน้า หรือใครที่กำลังเล็งที่จะพิจารณาไปไหนต่อดีเลือกทางไหนดีอะไรเงี้ยEP นี้ก็จะได้รับการช่วยเหลือแล้วก็หาทางออกได้ มีคำตอบ คือคุณไม่ได้เดินบนเส้นทางนี้คนเดียวค่ะราศีกุมเรื่องงานนะ มีคนคอยช่วยเหลือคุณนะ แต่ว่าบางอย่างอะค่ะ มันอาจจะไม่ได้สมดั่งใจเราเสมอ สมมุติเรามีงานประมาณสัก2 3 4 อันอะไรเงี้ย2อันอาจจะ work มากๆอีก2อันอาจจะไม่ work อันนี้ก็เกิดขึ้นได้แต่ในเรื่องของ performance ของคุณค่อนข้างดี หมายถึงเราคิดเป็นเหตุเป็นผลเรามีกลยุทธ์ เรามีวิธีการเราอะไรอย่างเงี้ยคือหลายๆอย่างอะมันค่อนข้างตอบโจทย์ในเดือนนี้นะคะ ก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะล้มเหลวซะทีเดียวมันจะมีเรื่องที่สำเร็จเหมือนกันนะคะ ก็มีโอกาสที่จะก้าวหน้าแล้วก็ข้ามผ่านอุปสรรคตรงนี้ไปได้นะราศีกุมนะ เรื่องงานนะคะ ก็อย่าเพิ่งเซ็งอย่าเพิ่งท้อ แต่บางครั้งอะค่ะ โลกมันไม่ได้หมุนรอบตัวเราจำเป็นที่จะต้องยอมรับด้วยว่าบางอย่างมันก็ต้องแบบบงบ้างล้มเหลวบ้าง บางอย่างมันก็จะดีบ้างอันนั้นคือสิ่งที่น้องเห็นในเรื่องของงานนะคะน้องอะเป็นคนที่ทำงานหลายแบบใช่ไหมแล้วก็ทำงานหลายอย่างน้องมีความรู้สึกว่าชินช่วงหลังๆอะมันเป็นปัจจัยที่ควบคุมยากที่เราจะทำให้ทุกอย่างมันได้ดังใจนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าอันไหนดีก็ดี อันไหนไม่ดีก็ยอมรับแก้ไขปรับปรุงทำกันต่ออะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่ามันพลาดไปแล้วนะคะ จะให้กลับไปแก้ไข ให้มันดีกว่าเดิมก็คือต้องทำสิ่งใหม่ให้ดีกว่าเก่าแหละนะคะ เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่กำลังเบิร์นเอาท์เนาะก็มีโอกาสที่จะพัฒนาได้แหละเรื่องงานน่ะแต่แค่คุณต้องออกจาก safe zone อยู่ที่คุณว่าคุณจะเลือกอะไรนะคะมาถัดกันมาเรื่องเงินนะคะ เรื่องเงินเนี่ยเห็นว่า การเงินค่อนข้างดีค่ะใน EP นี้เพราะว่า เห็นแล้วว่ามันหมดเคราะห์หมดโศกเนาะนะคะ มีการตัดสินใจมีการ realize มีการวางแผนเรื่องการเงินอย่างดี เงินเข้ามาตลอดเลยค่ะ เพราะว่ายิ่งทำยิ่งได้ ถ้าขายที่ดงขายที่ดินอะไรอยู่นะตอนนี้ดีลขายปิดธุรกิจหรือดีลเจรจาอะไรกันอยู่ก็มีโอกาสที่จะสำเร็จนะคะ ขอแค่อย่าเพิ่งท้อแล้วก็ ต้องลุยในเรื่องของการหาเงินอย่างเดียวเลยนะ มีโอกาสที่จะได้เงินก้อนเก่าหรือว่าเงินที่อะไรนะ คนเขายืมเราไปเนาะนะคะ จะได้มา EP นี้ก็มีโอกาสที่จะได้รับการช่วยเหลือนะคะ ช่องทางการเงินด้วยนะ เห็นว่าอาจจะมี ปัญหาติดขัดนิดหน่อยแต่ว่าถ้าพูดอะค่ะ ถ้าเราขอความช่วยเหลือจากคนอื่นก็มีโอกาสที่จะได้ แล้วก็มีผู้ใหญ่สนับสนุนในเรื่องของเงินนะคะ ยิ่ง คุณเทรดยิ่งคุณลงทุนยิ่งคุณค้าขายอะไรเงี้ยก็จะได้เงินเพิ่มขึ้นกว่าเดิม เพราะฉะนั้นอย่าหยุดนิ่งนะคะ ต้องกระตือรือร้นในเรื่องของการเงินให้มากๆ ไม่ได้มีโชคช่วยนะคะ เน้นในเรื่องของการ ขยันหมั่นเพียรนะคะ ตั้งใจทำลงมือทำอย่างละเอียด แล้วผลตอบรับมันจะดีขึ้นนะคะ กุมภ์ ไปค่ะ ต่อกันใน part ของความรักค่ะ คนโสดนะคะ EP นี้ของ กุมภ์เห็นว่า คือเรากำลัง move on จากการที่ความสัมพันธ์มันไม่เป็นอย่างที่เราคิดเนาะ บางท่านคือเพิ่งเลิกลากันมาโดนเทหรือเราเทเองหรือว่า เรายัง ยึดติดอยู่กับความสัมพันธ์ที่มันแบบว่าจบไปแล้วนะคะกุมภ์ เห็นชัดๆเลยว่าคือ ความสัมพันธ์เนี้ยมันรักเราไม่เท่ากัน แล้วก็มีในเรื่องของอีโก้เข้ามาด้วยเข้ามาเกี่ยวข้อง เนาะแล้วก็เป็นลักษณะของการที่รักมาก แล้วก็ทั้งรักทั้งเกลียดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องสรรหาเวลาในการปล่อยปลง <laughs> งดส่องอะค่ะ เห็นเครียดมากในเรื่องของความสัมพันธ์ บางท่านคุณอาจจะไม่ได้มีความสัมพันธ์ในเชิงนี้นะคะ อาจจะไปเป็นติ่งดาราติ่งเกาหลีติ่งซีรีส์มีโลกส่วนตัวของตัวเองอยู่ก็แฮปปี้ดี แต่บางกรณีก็เพิ่งจบเพิ่งเทมาต้องใช้เวลาในการทบทวนนะคะ ในการเยียวยาจิตใจตัวเองในการ move on เช่นเดียวกันเนาะ เห็นแล้วว่าสตรองมากๆนะคะ แต่อาจจะมีอารมณ์อ่อนไหวนิดนึง ใครที่เป็นรักข้างเดียวอะไรเงี้ย ก็เห็นว่าส่องฉ่ำแค่ได้รักอยู่ไกลๆ แค่ได้ชื่นชมอยู่ไกลๆ ก็มีความสุขแล้วนะคะ เพราะว่ามันน่าจะต่างกันมากๆเขาอาจจะอยู่สูงเกินไป หรือเราอาจจะ แตกต่างกันอะคนละสังคมนะคะ อีกกรณีหนึ่งก็คือ เราชอบเขาเรารักเขาหรือว่าเขารักเราเขาชอบเราอะไรเงี้ยแต่ว่ามันมีในเรื่องของการเอาชนะกัน ก็ทำให้เสียความรู้สึกกันทั้งคู่ อ่ะกุมก็เจ็บเขาก็เจ็บ อันนี้ก็เกิดขึ้นได้นะคะ เพราะฉะนั้น พยายาม manifest สิ่งที่ดีๆอะค่ะคำแนะนำก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านก็ช่วยเหลือคุณอยู่แต่ว่ามัน ค่อนข้างมีผลในเรื่องของการที่คุณจะดึง energy อะไร ถ้าคุณอยากดึงดราม่ามันมีดราม่าแน่นอนไม่ต้องกลัว ถ้าคุณอยากเจอ soulmate อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ท่านก็จะช่วยเพราะไพ่10ถ้วยกับ Strength อยู่ตรงนี้ คนของเรามันไม่ไปไหนอะ่ะ เข้าใจไหมนะคะ แต่ในเรื่องของการพยายามจะเอาชนะกันอันนี้ก็คือไม่น่ารอดนะคะ เพราะฉะนั้นก็ถ้าอยากเจอ soulmate นะคะ ก็ดึงในเรื่องของการใช้พลังงานดึงดูดในทางที่ดีนะคะอ่อนไหวมากๆ เห็นเศร้าเสียใจอาจจะต้องใช้เวลาเป็นประมาณนั้นค่ะ แต่ท่านช่วยคุณอยู่ ไปดูใน part ของคนคุยนะคะ มาค่ะต่อกันใน part คนคุยนะคะ กลุ่มคนคุยเห็นว่าผูกพันเนาะนะคะ แล้วก็มันเป็นเรื่องของการแบบว่าทำให้เราได้ตรัสรู้ด้วยว่าคนคนนี้แหละที่เรารอคอยก็คือ เรารักแล้วก็ชอบเขามากจริง ๆนะคะ ชัดมากๆว่าไม่ว่าใครจะเดินจากไปยังไงก็ตามมีคนก็ยังคงรอคอยเสมอ พอเป็นไพ่ของ Celebrate ขึ้นมากับไพ่ Wheel of Fortune คิดว่ามันจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น อะไรประมาณนี้นะคะน้องเห็นใครก็ไม่รู้เศร้ามากกับการที่ใครหนึ่งคนนี้ที่เนี้ยเดินจากไป ถอยห่างทิ้งเลิกลา เพราะว่ามันเหนื่อยนะคะ ก็พูดง่ายๆแหละว่าถ้าความสัมพันธ์เนี้ย based on มันไม่ได้เป็นความสัมพันธ์ที่ healthy เช่น ใครหนึ่งคนในที่นี้มีเจ้าของอยู่แล้วนะคะ หรือใครหนึ่งคนในที่เนี้ยคือแบบว่า ไม่ได้รักเราขนาดนั้นอะความรู้สึกมันแห้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชัดๆเลยว่าผลลัพธ์มันก็จะเป็นในแบบนั้นแหละ แต่ว่าไม่ได้นะคือ connection เนี้ยมีความผูกพันกันมานานเป็นไพ่ Hermit กับ10ถ้วยนะคะ แต่ในเรื่องของการที่มันจะทำให้ใครถึงคนนี้ที่เนี้ยพัฒนาไปมากกว่านี้หน่องมองว่าไม่มีนะคะ เพราะว่าเขาอยากโสดอะใครหนึ่งคนในที่นี้อยากโสด ไม่ได้อยากมีแฟน อยากคุย แต่ไม่ได้อยากมีคู่อะไรประมาณนี้ เลยทำให้การเดินจากไปครั้งนี้เรารอยึดติดเนี่ยมันเศร้ามากนะคะ แต่ในหน่องไปเจอคำคมอันนึงในไอจีเขาบอกว่า ตอนนี้คุณร้องไห้อยู่อ่ะเขาก็อาจจะโซโล่กับคนใหม่อยู่ก็ได้ <laughs> อันนี้ก็เกิดขึ้นได้นะคะ จริงๆเลยอ่ะ เออนะ ก็เลยแนะนำว่าเศร้าก็เศร้าให้สุดนะคะตกตะกอนได้เมื่อไหร่มีสติค่อย move on ทีนี้คำแนะนำนะคะ ขออภัยแนวโน้มนะคะ ก็ตกลงกันแล้วยังไงมันก็เป็นประมาณนั้นนะ จะให้มีการตัดสินใจขยับความสัมพันธ์ก็อาจจะต้องคุยกันก่อน หลาย ๆ ท่านเนี่ยคือ ต่างกันนะ แล้วก็จำเป็นที่จะต้องเรียนรู้ถึงบทเรียนในครั้งเนี้ยในความสัมพันธ์นะคะ ว่าทำยังไงมันจะได้อย่างนั้น ถ้า based on เริ่มแรกกระดุมเม็ดแรกมันดีอะไรเงี้ยเออก็มีโอกาสที่จะพัฒนา แต่ถ้าไม่มีโอกาสที่จะพัฒนา หรือเป็นได้แค่คนคุย หรือมีการตัดสินใจทำอะไรด้วยเหตุและผลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องยอมรับว่าบางครั้งคนที่เราอยากได้หรือคนที่เราอยากให้สมหวังอะไรอย่างเงี้ยค่ะนึกว่าเป็นพรของเราอาจจะเป็นบทเรียนก็ได้ มันมีทรายอะไรบางอย่าง เพราะฉะนั้นฟังให้ดีๆนะคะ อย่าโลกสวย แล้วก็อย่าเบียวนะคะน้องมีเพื่อนเป็นลัคนากุมภ์คนหนึ่งนะคะน้องปวดหัวมากเวลาเตือนสติอะไรเขาเนี่ย เพราะว่าเขาจะชอบช็อตตัวเองในการแบบว่าเหมือนอยู่ในโลกแฟนตาซีอ่ะ เออน้องก็เลยต้องแบบเฮ้ยมันไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันผิดจังหวะไปหน่อยคือการมองโลกอย่างเงี้ยมันจะทำให้น้องที่เป็นเพื่อนเขาแล้วก็ตัวเขาเองชิบหายวายป่วง <laughs> ต้องใช้ถูกจังหวะนะคะเหนื่อยได้ก็พักก่อน ถ้าไม่ใช่ก็เลิกเลย แค่นั้นแหละ ไม่ต้อง complicate นะคะ จบจบไปดูกันใน part ของคนคุยค่ะ เออ คนมีคู่นะคะ มาต่อกันใน part คนมีคู่นะคะ คนมีคู่เห็นว่ามันมีในเรื่องของความหึงหวงกันนะคะ ค่อนข้างเยอะ แล้วก็พยายามที่จะควบคุมสถานการณ์ ควบคุมคู่เราอะไรอย่างเงี้ยซะมากมายแต่จริงๆแล้วคือ มันไม่ได้มีอะไรหรอกนะคะ เป็นไพ่ friendship กับdemolish ขึ้นมาแสดงว่าทั้งคู่เนี่ยเป็นตัวของตัวเองมากนะคะ มันมากกว่าคู่รัก มันมากกว่าอะไรหลาย ๆ อย่างเราเป็นเพื่อนกันเรามีอะไรหลาย ๆ อย่างที่เชื่อมต่อกันมิตรภาพ ความมั่นคง ความมั่นใจแผน อนาคตก้าวหน้าอะไรเงี้ย แต่ในอีกกรณีหนึ่งก็อาจจะแปลได้เป็นลักษณะของการที่ใครหนึ่งคนในที่นี้โกหกมดเท็จพูดไม่จริงนอกใจ ก็ได้เช่นเดียวกัน แต่ถามว่าตัดกันขาดไหมไม่ถึงแม้ว่าจะมีการทำร้ายนะคะ ในความรู้สึกหรือความสัมพันธ์ หรือคนในความสัมพันธ์นี้ก็ตาม แต่ใครหนึ่งคนในที่นี้ไม่ยอมปล่อยให้อีกฝ่ายไปแน่นอนนะคะ toxic สุดๆ เออ ไม่ยอมปล่อยนะคะ ก็จะขึ้นขึ้นเขาลงห้วยเราก็จะไปด้วยกันอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่าความสัมพันธ์นี้มันมั่นคงไง มันไม่ได้มีแค่เรากับเธอเป็นแฟนกัน มันมีความเป็นเพื่อน มันมีความเป็นพี่น้อง มัน partner โอ้ยหลายอย่างนะคะ ก็หึงกันได้แบบสับๆนะคะ แต่ถามว่าเลิกกันได้ไหมก็ไม่ได้ นอกใจกันแล้วแล้วก็เลิกกันไหมโดนทำอะไรใจก็เลิกกันไหมก็ไม่เลิกนะคะ ทีนี้แนวโน้มในอนาคตเนี่ยก็เป็นลักษณะของการที่หึงหวงยังไงก็ตาม แต่ก็ยังรู้สึกว่าคนนี้ก็ยังเป็นพร เป็นเพชร เป็นอะไรก็ไม่รู้ในความสัมพันธ์เนี้ยนะคะ ให้อภัยเสมอเลยนะคะแบบพยายามจะทำตัวเป็นแบบว่านางฟ้าเทวดาอะไรอย่างเงี้ย ให้อีกฝ่ายได้ชื่นฉ่ำใจนะคะ ชื่นฉ่ำมง รู้สึกว่า เธอนะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตฉันแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้แนวโน้ม ในอนาคตเนี่ยตัดกันไม่ได้นะคะแล้วก็พยายามที่จะทำให้ทุกอย่างมันแฟร์กับคนรัก แล้วก็ใช้สมองมากกว่าหัวใจ emotional อะไรประมาณนี้นะคะ น่ารักตะมุตะมิตัวเล็กตัวน้อยนะคะ ให้เขารู้สึกเอ็นดูเรานะคะ สลับกันได้ เขาอาจจะทำตัวเขาให้เราเอ็นดูก็ได้นะคะ กลุ่มเนาะมีความต่างกันอยู่พอสมควรตัดกันไม่ได้นะจ๊ะ คำแนะนำนะคะ เขาบอกว่า เออ ไม่จำเป็นที่จะต้อง กรีดร้องอะไรโวยวายมากมายคือคุณมีรักที่ไม่มีเงื่อนไขได้เจออยู่แล้วนั่นก็คืออาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาแบบว่าช่วยเหลือคุณพระแม่ช่วยเหลือคุณพระแม่อะไร พระแม่ลักษมี พระแม่กวนอิมเจ้าแม่กวนอิม เนาะพระแม่อะไรอีกอะ หลายพระแม่มากๆนะคะ คุณน่าจะมีดวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอะไรเงี้ยอาจจะเป็นคุณแม่ของคุณก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเริ่มจากการรักตัวเองก่อนแล้วก็เดี๋ยวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะมอบรักดีๆให้กับคุณนะคะ ถ้ารู้สึกว่าผมไม่เจอแสดงว่าท่านน่ะ ช่วยเหลือคุณนะคะ หลาย ๆ อย่าง เป็นรักที่ไม่มีเงื่อนไขให้กับคุณเลยนะคะ คือคุณไม่ได้เดินเพียงลำพังนะคะ ท่านจะประทานพรประทานความรัก ความช่วยเหลือความเมตตาให้กับคุณเอง แต่ต้องเริ่มจากการที่คุณเห็นค่าตัวเองนะ แล้วก็สิ่งเหล่านั้นจะตามมานะคะไพ่ blessing เป็นไพ่ที่ดีค่ะทุกคนนะคะ แต่ว่าในกรณีเดียวกันเราก็ต้องทำตัวให้เหมาะสมกับการที่เราได้รับสิ่งดีๆ แบบนี้ออกมาด้วยน้องพูดเสมอว่าการทำตัวเป็นคนดีหรือการเป็นคนดีมันเป็นยากเพราะว่าโดย nature แล้วเราก็ไม่ใช่คนดีกันซะหมดนะคะ100%มันยากที่เราจะเป็นได้อะไรเงี้ย บางคนพูดกับน้องบอกว่าตัวเองนั่งสมาธิสวดมนต์นะคะ ไม่อยากล่วงรู้ความลับของสวรรค์ แต่ก็ยังมาแขวะแซะน้องนะคะ ใต้คลิปวิดีโอก็มีนะคะน้องก็งงนะคะ <laughs> น้องก็เลยแบบเป็นคนดียังไงวะอะไรเงี้ยนะคะน้องก็เลยเข้าใจได้ว่าโอเค คือมึงจะไปหาคนที่มันแบบ100%อะในเรื่องของการเป็นคนดีอะแม่งยากชิบหาย คือเป็นมนุษย์อะมันมีทั้งด้านมืดแล้วก็ด้านสว่างถูกไหมคะแต่เราจะโฮยังไงให้เราแบบว่า ไม่ดำดิ่งไปแบบ ก้นลึกขนาดนั้นในเรื่องของการทำผิดทำชั่วถูกไหมคะ ผิดพลาดแล้วล้มแล้วก็เอากันใหม่นะคะ พยายามอีกรอบไม่ต้องกลัวว่าเราจะเป็นคนที่แย่ที่สุดในโลกใบเนี้ยคือแบบอย่าเพิ่งไปคิดอย่างนั้นนะคะ คนเรามันผิดพลาดกันได้ อยู่ที่ว่าเราจะสำนึกผิดรู้ผิดชอบชั่วดีเมื่อไหร่แค่นั้นเองน้องก็ไม่ใช่คนดีค่ะคือพูดกันตรงๆเลยตัวตนน้องจริงกับน้อง bad bitch มากเลยนะคะตัวแม่เลยนะ แต่ว่าด้วยความที่ว่าเราเป็นตัวแม่เราไม่รุ่งนะคะ เราต้องเป็นนักวิชาการเราต้องเป็น <laughs> คนที่แบบมีตรรกะแล้วก็เหตุผลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่า เออ กูก็ยังเป็นได้คนอื่นก็ต้องเป็นได้เนาะอะไรเงี้ย คืออาการหนักอะค่ะ แล้วยิ่งเป็นคนธาตุดินมันเปลี่ยนแปลงยาก เปลี่ยนมาได้ขนาดนี้ก็ซูฮกตัวเองเวอร์นะคะ ตามนี้เป็นกำลังใจให้กุมภ์นะคะ เออดูดวงส่วนตัวอะไรมานะคะ ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนะคะสามารถสมัครเป็นสมาชิกช่องนะคะ เพื่อ support หน่องในการทำคลิปถัดๆไป หรือว่าอาจจะส่งเป็น Super Thanks ก็ได้นะคะ หรือจะ donate นะคะ ในบัญชีหน่องก็ได้เนาะนะคะ ใน LINE Official ก็มี contact อยู่ ไปละค่ะ เจอกัน EP หน้า ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe โชคดีค่ะกุมภ์ สวัสดีค่ะ